ให้เราล็อกอินเข้าระบบของ TSW นะคะ แล้วก็ไปที่ขีด 3 ขีดค่ะ กดคำว่าสั่งจองสินค้านะคะ แล้วกดคำว่าสั่งจองสินค้าอีกรอบหนึ่ง ทีเนี้ยให้เราคีย์ค้นหาตรงนี้เลยนะคะ ตรงบาร์ที่ให้ค้นหานะ แม่วันจะซื้อ Love Skin ก็คีย์คำว่า Love Skin เลยค่ะ แล้วกดค้นหาค่ะ ตัว Love Skin ก็เด้งขึ้นมานะคะ แล้วให้เราคลิกจำนวนค่ะ แล้วก็ Add to cart เดี๋ยวเราจะซื้อ 1 อันนะคะ แล้วก็กดที่รูปรถเข็นได้เลยค่ะ ก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้ แล้วก็รูดลงไปนะคะ แล้วก็กดคำว่าขั้นตอนต่อไปได้เลยค่ะ พอมาถึงหน้านี้เขาจะจำที่อยู่เดิมของเรานะคะ ซึ่งไม่ต้องสนใจนะ ให้เราคลิกค่ะ มองที่บาร์นะ แล้วก็คลิกคำว่าการจัดส่งสินค้าค่ะ แล้วก็เลือกเป็นจัดส่งโดย TikTok Shop ได้เลยจ้า ให้เราทำการเลือกไฟล์นะคะ ใบปะหน้าที่เรา capture มาจาก TikTok Shop นะคะ เอามาใส่ในนี้นะ เลือกให้ถูกต้องนะคะอ่ะ เลือกเสร็จแล้วปุ๊บ ให้เราทำการติ๊กถูกแล้วก็ยืนยันการสั่งจองได้เลยค่ะ ชื่อที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็ไม่ต้องสนใจนะคะ เพราะว่าเขาจะอิงตาม TikTok Shop เท่านั้นค่ะ กดยืนยันการสั่งจอง ก็จะเด้งเข้ามาที่หน้านี้นะคะ ก็ให้เรากดยืนยันเพื่อชำระเงินเลยค่ะ แจ้งชำระเงินนะ พอมาถึงหน้านี้ให้เราค่ะ คลิกเลือกธนาคารที่เราเลือกชำระเงินนะคะ แล้วก็คลิกเลือกไฟล์ได้เลยค่ะ กดแนบสลิปนะคะ เมื่อแนบสลิปเสร็จเรียบร้อย ถ้าตรงไหนเป็นสีแดงก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็นสีเขียวให้นะ ทีนี้ให้เราใส่เวลาในการโอนค่ะ ให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ใส่ช่องยอดเงินที่โอนค่ะ ติ๊กถูกแล้วกดตกลงได้เลยค่ะ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ เราชำระเงินวันนี้พรุ่งนี้บริษัทจะส่งให้ที่ J&T เลยจ้า